รูปร่างลักษณะตัวกล่องก็จะประมาณแบบนี้นะครับ จะมีสติกเกอร์ตาครุฑของกสทช.เพื่อยืนยันว่าเป็นเครื่องศูนย์ไทยนะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูอุปกรณ์ข้างในพร้อมกันเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาทดสอบเปิดเครื่องกันดูพร้อมกันเลยนะครับ ว่าข้างในเครื่องจากการที่เราซื้อเครื่องมาครั้งแรกนะครับ เปิดเครื่องมาจะมีระบบมีอะไรบ้างนะครับ เปิดเครื่องมานะครับ เปิดปุ๊บมาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ หลังจากที่เปิดเครื่องมานะครับ จากแกะกล่องเลยนะ จะเป็น MIUI เวอร์ชัน สิบสองจุดศูนย์จุดสาม นะครับ หลังจากที่เราต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ ระบบก็จะให้เราอัปเดต อ่ะเดี๋ยวดูกันสิ มันจะให้อัปเป็นเวอร์ชันอะไร อ๋อ หลังจากที่เราเปิดเครื่องมานะครับ ระบบจะให้เราอัปเดตเป็นเวอร์ชัน สิบสองจุดศูนย์จุดห้า นะครับ อันนี้ อ่ะ กดอัปเดตเลย ก็เดี๋ยวให้ณเดชน์มาทดสอบการใช้งานก่อน เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะครับ ว่าหลังจากที่ติดตั้งแอปแล้วการใช้งานจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ สำหรับใครที่กดอัปเดตเครื่องแล้วนะครับ แล้วก็พออัปเดตเสร็จเจออาการแบบนี้นะครับ ขึ้นว่า Fast Boot ไม่ต้องตกใจนะครับ วิธีแก้ปัญหาก็คือกดที่ปุ่ม power ค้างไว้นะครับ อย่างแบบนี้นะครับ กดค้างไว้เลย ตอนนี้ยังกดไว้อยู่นะครับ กดค้างไว้ครับ พอโลโก้ดับปุ๊บ เราก็ปล่อยนิ้วโป้งได้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็จะสามารถเข้าได้ตามปกติเหมือนเดิมนะครับ คือต้องบอกว่ามันก็ต้องมีอาการอะไรแปลกๆบ้างนะครับ บางครั้งนะครับ สำหรับการใช้งานเนาะ ต้องบอกว่าหลังจากที่เกิดอาการ Fast Boot ไม่เข้าหน้าจอแล้วนะครับ ณเดชน์ก็สอนวิธีที่ทำให้เรากดปุ่ม power ค้างไว้เพื่อที่จะเข้ามาที่หน้าแรกนะครับ ตอนนี้ต้องบอกว่าเครื่องนี้มีปัญหานะครับ ตั้งแต่รีวิวมือถือมาก็เพิ่งเคยเจอว่าเครื่องที่ซื้อมาใหม่มีปัญหานะครับ อันนี้ณเดชน์ไม่โทษร้านนะ มาดูกันนะครับ ก็คืออันนี้สายที่มากับตัวเครื่องนะครับ เสียบปุ๊บ เงียบนะครับ ไม่ขึ้นเลยนะ อ่ะเดี๋ยวจะทดสอบลองเอาเครื่องอื่นมาทำการเสียบชาร์จนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็จะมีขึ้นสัญลักษณ์ชาร์จไฟอยู่นะครับ เห็นไหมไม่มีแล้วเสียบ ขึ้น แต่พอเอาเครื่อง ที่เราซื้อมานะครับเสียบดู เงียบเลยนะครับ ไม่มีขึ้นอะไรเลยนะ นี่นะครับ ตัวอะแดปเตอร์ ก็เลยตอนนี้ไม่สามารถรีวิวเครื่องให้เสร็จได้เลยนะครับตอนนี้ มันไม่ติดอ่ะ เอายังไงดี อยากให้ทุกคนช่วยกันกดติดตามตรงนี้ แล้วก็กดที่กระดิ่งนะครับเลือกทั้งหมดเลย เวลาที่มีข่าวสารหรือเวลาที่ณเดชน์ลงคลิปใหม่นะครับก็จะมีการแจ้งเตือนตึ้ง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 เพื่อให้ทุกคนได้รู้นะครับว่าตอนนี้ณเดชน์ได้ลงคลิปใหม่แล้วส่วนถ้าใครชอบคลิปไหนอย่าลืมกดถูกใจให้ณเดชน์ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ